ครับพบกันอีกแล้วครับผมช่องเขยอำนาจ Channel ครับผม หลังจากเฮ็ดโครงหลังคาแล้วครับผมก็ได้มอบ ทำความสะอาดส่งงานนะครับวันนี้ครับเคลียร์เงินกับลูกค้าแล้วครับผม นี่ครับ หลังคา ก็ได้ประมาณ ทำอยู่อาทิตย์กว่าๆครับ ครับมุงเป็นสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ปูนกันน้ำ กันน้ำเขาตรงศาลเจ้านะครับ โครงหลังคาก็เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์แบบครับผม อย่างสวยงามครับ ครับนี่ทำความสะอาด ล้างห้องน้ำ ให้เพิ่นชั้น3ชั้น2ครับ ผมเปิ้นอีกเลย
สวัสดีครับ
ทีมงานครับทีมงาน
นะครับ
ทีมงานก็ได้มาทำความสะอาด มอบงานนะครับวันนี้เก็บงานเคลียร์งานมอบงานนะ มอบงานให้ลูกค้า ความสะอาด
เห็นกับหมวกเนาะ
ครับ
ลงปาก
ตามมาเบิ่งครับตามมาเบิ่งวันนี้ จะได้เก็บงานเคลียร์งานในห้องน้ำ ตามมาตามมาทีมงานตามมาก่อน ตามมาครับตามมา ครับ โอ้ครับผม ครับ นี่ก็ในท่าสีครับท่าสีทั้งในทั้งนอก ก็ติดสวิตช์ไอ้เรืองแสง ครับ ติดบานประตูให้ไหม้เรียบร้อยครับ แล้วก็จะได้ ทำความสะอาดห้องน้ำให้เพิ่นครับ หลังจากทาสีทำความสะอาดห้องน้ำให้ ครับสั้นนี่นะครับ ทางเดินทางเดิน นะ ต่อมาครับต่อมาสั้นที่สั้น3 สั้นล่าง จากชั้น3ถึงชั้น2ครับทาสีเบิร์ดครับทั้งนอกทั้งในเลยเปลี่ยนบานประตูใหม่ ครับ ก็ติดสวิตช์ เซนเซอร์สวิตช์แสง เลยครับ
สัตว์สุดท้าย
จนฮอดพื้น ข้างล่างนะครับทาสี ครับนี่นู่นนี่เวทใหม่ครับตึกนี่ นู่นนี่เวทใหม่เบิด หลังเลย นู่นนี่เวทใหม่หมดเลย
เข้ามาเข้ามา
นู่นนี่เวทใหม่เลย เตาแก๊สอยู่ข้างบนเคลียร์เข้าในหน่อยนะ
นี่ไหม
อยู่ชั้นข้างหน้าห้อง
อ๋อ
เพราะว่า เฮียแกบอกไงเก็บข้างบนเลยจะทำพวกเขาจะทำความสะอาด เคลียร์เข้าห้องหมดเลย ครับจากชั้นล่างหอดชั้น3ครับโครงหลังคาไหม
สูงสูงพี่น้อง
ครับ ก็เลยเคลียร์ของลงมานะครับ เคลียร์ของเคลียร์ ครับ ชั้น3เลยครับดาดฟ้าเลยครับ ก็
จบแล้ว
ครับขอ จบคลิปการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับสวัสัดีครับขอบคุณครับ
คร บสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
ทีมงานช่างเอกนิวัฒน์ครับผม
สวัสดีสวัสดีครับ
วันนี้ก็ได้มามอบ งานเสร็จแล้วล่วงดีนะครับก็นำมอบงานให้เจ้าของบ้านเป็นไปแล้วครับ ก็คือได้เงินครับ
งวดที่สองนั่นนี่งวดที่สองนี่
งวดที่2ครับนี่
งวดที่ 3มันน่ะ
ครับ ก็คือได้รับเงินจำนวน เนี่ยครับ
200,000 กว่า
200,000 กว่าบาทครับผมโอ้ ครับก็ นี่คือกำลังใจอันเมื่อได้งานครับผม
เป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องขยันขันแข็งสู้
แนวทางให้ ขยันขันแข็งสู้ครับสู้
เพื่อความอยู่รอด
สู้เนี่ยทีมงานเฮ็ดกันบ่กี่มื้อครับ
สินักขี้เบามาได้ก็สู้
เฮ็ดกันบ่กี่มื้อก็
สำเร็จ
แล้วสำเร็จนะครับได้รับเงินนะครับผม
ได้รับเงิน สำคัญมันอยู่ที่ความตั้งมุตั้งใจเนาะ
สามัคคีคือพลัง
สามัคคีคือพลัง
สามัคคีคือพลังเดินต่อ
สู้สู้
สู้
สู้อย่าท้อเกิดเป็นมนุษย์เนาะ
มา
วันนี้แป้งหุ่นได้บัดนี้
เอากระเป๋ามาใส่มาเนี่ยพี่น้อง
สิได้แบ่งหุ้นนะครับพี่น้อง
บ่ได้หลายข่อยบ่มีแนวใส่วะ
ถุงดำมาใส่
ถุงดำบ่
เออถึงน้ำเนาะ
เบิ่งคลิปนี้ก็ เป็น เป็นพัก
เป็นแรงผลักดันเนาะ
แรง ผลักดันนะครับ กับชีวิตคนสู่งานครับ
บ่แม่นเงินผิดกฎหมายพี่น้องเอ้ยอัน
สู่งานสู่งานสู่การคือได้เงินนะครับสู่งานสู่การคือได้เงินเห็นเงินได้งาน
นี้เงินได้จาก แรงเหงื่อแรงงาน
เหือบ่หำออกบ่ได้ดอกเงินน่ะ
เชื่อบอก
ไม้พิรมพรเนาะ
เหือบ่หำออกบ่ได้เงิน เขาว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า เงินนี่หายากอยู่ป่าบักเหย้าแม่นความเพิ่นอีหลีครับ
คันบ่เหย้าบ่ได้บ่
ครับ เราเบียเรายาปลาปิ้งเนี่ยสิกินหลายครับ
เมาแล้วยาเนาะ
ถ้าขางแล้วมากินแต่เพิ่นบ่นั่นนะ
<laughs> กินนิดๆหน่อยๆเพราะเป็นกระใส เพราะไอ้ เพราะบ่เมื่อยครับ กินหลายมันสิเมื่อยเราอะครับ <laughs> ก็ ฝากช่องเขยอำนาจ Channel นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ก็แค่ทีมงานเนี่ยครับทีมงานมีอยู่30ชีวิตเนี่ยครับ
ทีมงานสร้างเอกสร้างเอก
ครับผมครับ
นางเอกนิวัฒน์ครับ
เรื่องงานเรื่องการไว้วางใจครับทีมงานนี่บ่ต้องห่วงครับ ทุ่มเทและ เสมอครับ
แต่ห้องน้ำก็ยังไปล้างให้ล้าง
ล่างห้องน้ำ เฮ็ดหลังคามาเจ้าของบ้านว่าล้างตึกเขาเด้อล้างห้องน้ำล้างห้องน้ำให้หมดเรียบร้อยเลย
บ่ได้คัดจักนี้เฮ็ดตามเบิด
แล้วถ้าสิล้างดากัน ผู้เฒ่าตึกแล้ว บ่มีหยังหลายครับ ฝากไว้ครับ ก็เฮ็ดคือว่าเฮ็ดคือเก่าครับเพราะว่าเงินนะเขาเอาเงินจ้างครับ บ่แย่งครับ หรือว่าส้วมเต็มอิหยังก็บอกได้ครับ
บ่ได้จบไป
ครับ ส้วมเต็มหยังก็บอกทีมงานได้ครับผม
เดี๋ยวโทรหาสร้างดูดซ่วมให้เราก็
บ่สิโทรหาสร้างรถดูดส้วมให้
โทรหารถดูดซ่วมให้เราวะ
บ่ได้เกลือเองได้ครับ นี่เว้าจากใจนะครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับหลายๆครับก็จะเฮ็ด บ้านต่อเติมบ้านเฮ็ด ว่าถึงทุกงานนะครับทุกอย่างครับรับทุกอย่างเลยงานครับ ก็บ่มีผิดหวังครับ ฝากไว้ด้วยครับงานบ่ต้องมาเบิ่งก็ได้ครับ โอนแต่เงินให้ก็พอ ครับก็บ่มีหยังหลายครับขอ
เฮ้ยท่านแบ่งเงินแบ่งเงินกูติมีเปล่าขอหน่อยแบ่งเงินก่อนโอ้ย
นี่ครับ แบ่งกันแบ่งกันครับ
เดี๋ยวกระเป๋าตรงก่อน บาท
บัง
ครับแบ่งเงินกันแบ่งหุ้น
นั่น เอาเงินเอากระเป๋า
พ่อบ่
พ่อ
ครบบ่นับไหมเด้
เลย
นับไหมเลย
บ่พอดึงขึ้นเลย
โอเคโอเคมานี่ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับผม
คุณหลายๆครับ
หลายครับผม
ครับ สวัสดีครับขอบคุณไอ้ใหญ่ใจดีเพิ่น
สวัสดีครับผม ครับผมครับ
คันบ่ได้เพิ่นช่วยเหลือมื้อนี้ก็คือสิ
ครับ ครับ
บ่ได้จับเงิน หมื่นเงินแสนคือคนอื่นเขาเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวไอ้ เลี้ยงเบียร์สร้างมันก่อน ไปซื้อเบียร์ ซื้อเบียร์
แหมออกอากาศ
เอาไหมยัง
โอ้ยยัง
แก้เมื่อยแก้เมื่อย
เก่งไงเก่งไง
ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
ก็เรียนซื่อๆดอกเมื่อกี้นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ดีครับ
สวัสดีครับ
หาจุด